Papapha คิดว่ามันต้องเป็นอันที่มันไม่ใช่รัศมีวงกลมแน่เลย Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ใสนะคะ จากแป้งโยคีค่ะ เราจะรู้อยู่แล้วนะ ถ้าสมมติว่าเราใส่กาวน้ำใส แล้วมันมีส่วนผสมของโฟมของแป้งหรือของอะไรที่มันเป็นทึบๆอ่ะ จะไม่สามารถเป็นสไลม์ใสได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นแร่แปรธาตุโดยการทำให้แป้งโยคีนี้มีแค่2อย่างอีกแล้วนะคะทำให้เป็นสไลม์แล้วก็ใสด้วยค่ะ ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมวันนี้ว่าจะทำแล้วออกมาเป็นยังไงขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ มาค่ะวิธีแรกนะคะ เราก็จะใช้แป้งโยคีเนาะมาละลายน้ำก่อนค่ะ นี่เทลงไปเลยนะ เท่าปริมาณที่เราอยากได้ อันนี้ Papapha ก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะ น้ำก็จะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลย แล้วเราก็ใช้อันนี้นะ ค่อยๆคนค่ะ มันจะละลายยากหน่อยนะ ต้องค่อยๆค่ะ ให้เขาแตกตัว นี่ค่ะ พอเราได้เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะ เราได้แบบนี้แล้วแบบละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนให้เราใช้ที่กรองนะ ค่อยๆกรองรอให้เขาตกตะกอนนิดนึงแล้วเดี๋ยวมากรองเนาะนี่ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะแบบนี้หลังที่รอน้ำยาตกตะกอนนะคะ เราก็จะใส่กาวน้ำใสลงไปนะคะ พอประมาณ แต่ว่า Papapha จะใช้เป็นสีชมพูกับสีฟ้านะคะ วันนี้ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวทำแล้วไม่เป็น <laughs> ได้เหรอพี่พายไม่ได้ลองเหรอหรือยังไงหรือยังไงนะคะ นี่นะ เราก็จะใช้ตัวกรองนะคะ กรองแบบนี้นี่ที่มันเป็นแบบนี้กรองแล้วก็ใส่ลงไป แต่ว่า Papapha ขอใส่สีก่อน แต่ว่าสีเนี่ยเราจะใช้แค่ครึ่งหยดนะคะ เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสีแบบพาสเทลค่ะทุกคน สีไม่แจ่มมากอะ อึ๊บโอ้โห มือสั่นไปหมดเลย ไม่อยากให้เขาแจ่มมากค่ะทุกคนครึ่งหยดนะประมาณนี้ครึ่งหยด เราลองทำสีฟ้าดูก่อนนะครึ่งหยดเป็นไงมั่ง เนี่ยอยากได้เป็นฟ้าอ่อนๆอย่างนี้แหละทุกคน ฟ้าอ่อนๆถูกต้องที่สุด โอเค นี่เลย ฟ้านี้เลยถูกต้องแล้ว อยากได้อยากได้อยากได้ นี่แล้วเราก็เอาช้อนขึ้นนะ แล้วก็เอาตัวตะแกรงเนี่ยมาลองแล้วก็ค่อยๆตักน้ำยามาใส่ค่ะทุกคน ตักด้วยความระมัดระวัง คือมันเริ่มตกตะกอนแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราจะเอาความใสของเขามาอย่างเดียว เห็นปะมันจะมีความใสอยู่นิดนึง ใส่เข้าไปแล้วก็กรองอีกทีนึงค่ะทุกคน โห มันทำยากมากเลยทุกคน โอ้ ใช่ ทำยากหน่อยๆ ไม่หน่อยมั้งทำยากอยู่ โหเดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันจะเป็นไหม นี่เห็นไหมเป็นนิดนึงหู นี่ทุกคน ค่อนข้างที่จะหนืดขึ้นมานิดนึงนะ เราต้องใส่ไปเรื่อยๆค่ะใส่ไปเรื่อยๆเลยนะ อยากรู้ว่าจะเป็นได้ไหมอ่ะ Papapha คิดว่ามันต้องเป็นอันที่มันไม่ใช่รัศมีวงกลมแน่เลย เหมือนมันไม่หนืดขึ้นมานะทุกคน หรือว่าเราใช้แป้งผิด แป้งผิดชีวิตเปลี่ยนไม่เป็นเป็นน้ำเจิงเลิงเจิงเลิงไม่เป็นน่ะทุกคน อ๋อไม่สำเร็จ งั้นเราลองเอาแป้งอีกอันนึงแล้วก็เอาผงของอันนี้มาลองดูว่าจะเป็นไหม อันนี้ สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่าไงอะ ตัวที่มันไม่ใสอะค่ะตัวที่มันขุ่นอยู่ใต้ล่างเลย ตักขึ้นมาเป็นแป้งเลยนะคะ นี่ให้มันขุ่นแบบนี้นะ อ่ะถ้าเป็นแป้งอย่างนี้จะเป็นไหมมาลองดู โอ้ ไม่เป็น แล้วรอบที่แล้วทำไมถึงเป็นน่ะงง นี่ให้ดูนะเขาบอกอยู่ว่าเนี่ยแป้งวงกลมแป้งโยคีในรัศมีวงกลมเนี่ยจะไม่เป็นต้องเป็นอีกอันหนึ่งมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนี่นะทุกคนเป็นตัวนี้นะนี่ ปี1997ตัวนี้เป็นเขาบอก มาลองดูเลยละกันนะคะ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปค่ะ เพราะว่าเวลาคนน่ะตัวนี้มันจะไม่ค่อยเข้ากันตัวนั้นเข้าก็ยังงงแปลกใจนี่มันต้องเป็นแบบนี้ คือมันจะเข้ากันยากอะทุกคน นี่อย่างนี้แหละ เนี่ยมันจะไม่เข้ากันอันนี้ถูก เห็นไหมมีบางอันก็ทำไม่เป็นรอบที่แล้วลองแล้วมันเป็นเฉยงงเหมือนกัน ค่ะทุกคนพอเขาเข้ากันได้แบบปริมาณหนึ่งแล้วนะเราก็ค่อยๆเขี่ยค่ะหน้าด้านบนให้เปิดขึ้นค่ะนี่เปิดขึ้น เห็นไหมมันจะค่อยๆเปิดลอยลอยขึ้นมา ลอยลอยขึ้นมาค่ะ ลอยลอยขึ้นมา แล้วมันจะมีชั้นหน้าดินตรงเนี้ย <laughs> ใส่เข้าไปทุกคนว่าจะเป็นไหมเพราะว่าเราใส่เหมือนใส่น้ำเปล่าๆลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ขอกรองนิดนึงแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้โหได้ไม่กี่หยดเองทุกคน ได้ไม่กี่หยด ทุกคนว่าจะเป็นไหมตื่นเต้นมากเลย จะเป็นเหรอ ไม่น่าจะเป็นได้นะ ลองคนดู ไม่เป็นนะทุกคน ไม่สำเร็จทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ทำไมถึงไม่ช่วยเจ๊เลย ลองใส่อันนี้ดู อันนี้เป็นไหม เอ้ยนี่หนืดขึ้นมานิดหนึ่งทุกคน อันนี้หนืดอ่ะ อันนี้คือเป็นกาวขุ่นแล้วนะคะไม่ได้ใสอย่างที่เราจะทำตอนแรกแล้วนะ อันนี้เป็นก็อาจจะไม่ได้แปลกอะไรนะคะ โอ้ ดีอ่ะ ไม่สำเร็จอะทุกคน ถ้ายังไงเดี๋ยว Papapha ต้องไปหาวิธีทำให้สำเร็จให้ได้เลยนะคะ ก็ดูมาจากใน TikTok นะ เขาทำได้อะ ทุกคนลองทำไหม เคยลองทำไหม ทำได้กันหรือเปล่านะ ทำไม Papapha ทำไม่ได้ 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 ไหนลองเทหมดสิ ก็หนืดขึ้นมาไหม ก็นิดนึงอะไม่หนืดเท่าไหร่ค่ะทุกคน ดูเทจนหมดก็ไม่หนืดนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนจะหนืดแต่มันก็ไม่หนืดอะงงเหมือนกัน เพราะอะไรเอ่ย เนี่ยมันก็ละลายหายไปมันอาจจะเป็นเพราะว่าแป้งโยคีหลายขนาดก็เป็นได้นะ <laughs> แล้วดูเป็นสีชมพูแบบนมๆเลย จริงๆแล้วแก้โดยการใส่น้ำยา Papapha ก็เป็นแล้วนะ เดี๋ยวลองใส่นิดนึง เข้าใจความรู้สึกของทุกคนแล้วอะเวลาไม่มีน้ำยา Papapha เนี่ยเป็นยังไงเนาะ ลองดูสิ เห็นปะทำนิดเดียวก็เป็นเลยอะค่ะโอ้จับตัวเป็นก้อนเลย ไม่ว่าจะใส่อะไรลงไปนะ แม่เด็กจิ๋วเคยบอก ไม่ว่าจะใส่อะไรลงไปคุณพาใช้น้ำยาคุณพาเป็นหมดเลย <laughs> คือใส่อะไรลงไปก็เป็นอะเจ๋งไหมล่ะ คิดมาอย่างดีจริงๆนะทุกคนดู อ่ะโอเคก็ถือว่าให้ผ่านอยู่ไหนขอดูอันนี้นิดนึงโหอันนี้ดู เป็นก้อนเลยอะเฮ้ยทำได้ไงอะ ยอดเลยดูดิ หนึบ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 เป็นเยลลี่เลยทุกคน เดี๋ยวเรานวดเขาให้เป็นก่อนนะ อันนี้เป็นอยู่แล้วเนี่ย โอ้เนื้อแข็งมาก เนื้อหนึบเหมือนพุดดิ้งเลยอะทุกคน เนื้อพุดดิ้งเลยล่ะ มีความเป็นแป้งฉ่ำน้ำมากจ้าแม่ นี่แป้งฉ่ำน้ำก็มา ดูสิเป็นสลามนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าแป้งค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำให้ดูใหม่นะคะ ว่าทำยังไงถึงเป็นเนาะนี่ส่วนตัวนี้นะ เป็นใสอยู่นะคะ <laughs> ใสอยู่ค่ะ แล้วก็ยอมที่จะจับตัวเป็นก้อนให้ด้วยนะคะ น่ารักที่สุด ดูมีความเป็นกราวด้วย มีความเป็นซอกกราวด้วย <laughs> ซอกกราวนั้น อันนี้ดีอะ เนื้อสัมผัสดีมากทุกคน texture ดีมาก สีฟ้านี่สวยมากเลยนะทุกคน ฟ้าอ่อนนี่คือสวยมาก พาสเทลสุดๆ เยี่ยมๆเลยนะ Papapha ชอบมากเลยนะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาอะไรมาทำอีกเนาะ อย่างเช่น เบกกิ้งโซดา น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์หรืออะไรอย่างเงี้ย ฝากกันไว้ได้นะ เดี๋ยวจะไปหาสูตรมาให้นะคะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูให้แตกฉานก่อนว่าตกลงเป็นแป้งโยคีเบอร์ไหนกันแน่ <laughs> ในรัศมีวงกลมหรือว่าปี 1996 นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ